ฮอนด้า Civic Generation ที่ สิบ ได้รับการปรับโฉมให้หรูหรา ทันสมัย และมีความสปอร์ตมากขึ้น โดดเด่นทั้งภายนอก ภายใน เทคโนโลยีการขับเคลื่อน ความสะดวกและปลอดภัย ซึ่งโครงสร้างภายนอกออกแบบให้แข็งแกร่ง ผสานกับเส้นสายด้านข้างตัวรถ ที่คมชัด สะท้อนรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว ดุดันด้วยกระจังหน้าโครเมียม รูปร่างคล้ายปีกนกที่วางตัวเป็นแนวยาว กรอบกระจังหน้าเชื่อมต่อกับไฟหน้าสไตล์สปอร์ต พร้อมไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ส่วนการออกแบบภายในห้องโดยสาร เน้นใช้วัสดุคุณภาพสูง และเส้นสายต่างๆ ดีไซน์ให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียม ขณะเดียวกันให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารเป็นหลัก ด้วยการขยายฐานล้อและตัวถังให้กว้างขึ้น ให้ความสะดวกสบาย ใกล้เคียงกับรถยนต์ระดับ D-Segment แผงหน้าปัดมาพร้อมกับมาตรวัด ทั้งอุณหภูมิเครื่องยนต์ น้ำมันรอบเครื่องยนต์ ตลอดจนความเร็วแสดงผลเป็นตัวเลขดิจิตอลนอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของด้านท้าย ขนาดความจุมากถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า ลิตรค่ะ สำหรับขุมพลังของ Civic ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร พร้อมกำลังส่งด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่พัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream เพิ่มการประหยัดน้ำมัน ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร นอกจากนี้เทคโนโลยียังช่วยให้การขับสบาย ด้วยระบบการควบคุมง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสเช่นจอขนาด เจ็ด นิ้ว ที่ทำหน้าที่ควบคุมฟังก์ชันการทำงาน ความบันเทิงพร้อมบลูทูธ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ ที่ทำงานด้วยกุญแจรีโมทสั่งการได้จากระยะไกล ขณะที่ระบบความปลอดภัยต่างๆ Civic มีครบครัน เช่นกล้องส่องภาพด้านหลังไปรับมุมมอง สาม ระดับ ถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยให้การขับ Civic มีความสะดวกสบายง่ายและมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ